ดาราสาวกระเตงลูกสองกลับบ้านเกิดสามีที่ไต้หวัน เด็กๆแฮปปี้เอนจอยเวอร์ อีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นน่ารักมากๆสำหรับคู่ของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และบี้ทัศภาค ชีที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันแล้วมีพยานรักอย่างน้องเป่าเปาและน้องเป่าเปอร์ เข้ามาเติมเต็มจนสมบูรณ์แบบล่าสุดพ่อบี้แม่กุ๊บกิ๊บพาลูกสาวทั้งสองคนบินลัดฟ้ากลับบ้านเกิดปะป๊าบี้ที่เมืองไทเปไต้หวัน เพื่อเยี่ยมครอบครัวซีอากงและบรรยาดาญาติ พร้อมระบุด้วยว่านี่เป็นการมาไต้หวันครั้งแรกของน้องเป่าเปอร์อีกด้วย ดอกจัน vacation mode พาเปอร์มาบ้านเกิดป้าครั้งแรกพาเด็กๆกลับมาบ้านหลังที่สองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ๊เปาบางพลีน้องเปอร์บางพลี